ไหม กูคนแรก
I can start now. Okay.
ชาลีคุณหลอกผู้หญิงแบบนี้มากี่คนแล้ว
คนเดียว
คนเดียว
หลอกยังไม่สำเร็จด้วยคนเดียว
คนเดียว only me?
Yes และยังไม่สำเร็จด้วยอืม
จริง
จริง
Oh my head. Oh. <laughs> He's he is real. จริง smile. Nana.
ๆใครใครพิมพ์ funny not funny เออ
Let's go. Let's go. Yes, คนเดียว คน
<laughs> yeah
คนเดียว
อืม
I know คนเดียว
yeah very good charger yeah
Yeah, charger.
you don't forget we go by together
Okay.
อืม
I forget.
เอ
Sorry.
อ you ไม่ forget หรอก you ไม่บอกแต่ฉันจะบอกผมไม่สนใจ
We went, Charlie, we went ocean. <gasps> B six!
Ocean
B six, ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you, everyone. Thank you, B six ขอบคุณค่ะ Thank you. <gasps>
Ooh, Ocean
I want pre we pre day.
yes
어, ทุกคน um
ก็รอวันที่เขาว่างก่อนนะครับ เขาเป็นคนสวย
저희는 주말에도 일을 합니다. 저희는 단 하루도 안 쉬고 일을 하고 있어요. 하루는 찰리와 데이트를 하고 싶습니다.
เรายังทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ เราทำงานโดยไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียว ฉันอยากจะออกเดทกับชาลีสักวันหนึ่ง
อืม
เข้าใจ
เข้าใจ
ทุกคนทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ Let's go everyone let's go
อืม ไว้
Right. 아 정말 찰리
พอละวันนี้
아 정말 my head. Oh my god. Let's go everyone let's go let's go double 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 let's go everyone let's go double double double.
จริงๆเขาเขายังมีวัน ว่างอยู่บ้างนะ ผมเนี่ย ไม่ว่างแม้แต่วันเดียวเลยนะครับ เนื่องจากว่าพอเสร็จงานก็ต้องมาดูทำหลายๆอย่างให้เขาทำงาน
<gasps> Like so strong. No, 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 cool. Thank you, 코쿤카.
เดทเนี่ย
Thank you, no cool.
เมื่อไหร่ ก็ได้ให้เขาได้ทำงานเพราะว่าโจทย์ของเขาคือเขา
Thank you, everyone. Thank you, 코 쿤 카. 스낵
เขาอยากทำงานให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับผม เราก็ทำให้หางานทำงานทุกอย่างให้เขาได้ดีที่สุดก่อน
Wow,
ว้าว
very strong.
แล้วก็เดทวันไหนก็ได้
Oh my god.
แล้วผมเป็นคนเวลาผมไปทะเลกันทีนี้ผมโคตรสุดเลยนะครับ ขี่เจ็ตสกีดำนงอยู่แบบเนี้ย swimming and deep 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 ดึมดำดำ dry dry ดึบดึบดึบ
Yeah.
ก็คือ maybe you อาจจะแบบพิวพิวบุ back Not good work
ลูกชายฉัน
because you
เขาควรมีอนาคตที่ดีกว่านี้
have work work you ต้อง bright every day every day
เธอไม่เคยมีลูก
Yes.
อืม
เธอไม่มีวันเข้าใจหรอก
and ถ้ามีไปนี่คือผมเนี่ยหน้าดำหน้าแหกแน่นอนนะครับ เวลาผมไปเล่นพวกนี้ที
แต่เรารักกันนะคะรักกัน
My pure black.
ไม่งั้นก็คือเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าพอผมพาออกไปออกเรือแล้วแบบ
แล้วมันกินเข้าไปได้หรือเปล่าล่ะ
เราต้องนั่งอยู่แต่ในหลังคาเรือนะมันก็แบบไม่ค่อยนี่หรอก นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเลือกให้เขานะ เพราะว่าหลายๆผลิตภัณฑ์ก็ต้องการวันที่เวลาไปออกงานปุ๊บหน้าใสกิ๊กกันไม่ได้มีรอยตัดบิกินุ่งบิกินี่อะไรเงี้ยเฮ้ยบิกินี่
You want bikini?
Yeah, you and me bikini.
<laughs> You
เออ
you
Yeah,
you too?
you know before I'm bikini every day นะ
I don't know.
I'm sexy นะ you know
I don't know. You sexy, I don't know.
I'm long hair นะ you know
I don't know.
hair เลยตูดอ่ะ เอ้ยแต่ก่อนอ่ะไอไอ my hair อะ
Booster, let's go everyone, let's go ทุกคนทำได้
อื ม
let's go ทุกคน let's go booster
อืม มีอ่ะ
ไปต่อสู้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  everyone สู้สู้ค่ะสู้ค่ะ let's go บี six thank you ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ everyone people thank you. <gasps> Wow, I kiss so strong. Oh my god. ทุกคนตามใจ ที เอ็ม thank you so much thank you thank you ขอบคุณค่ะอ่าหนึ่ง percent thank you so much everyone thank you wow amazing oh so strong
น่ารักนะครับแข่งกันน่ารักน่ารักสบาย สบาย
thank you all เอ็ม วี พี thank you so much thank you.
แดดร้อนนะ เพื่อนๆตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยแทบไม่ต้องไปทะเลเลยแค่เดินไปหน้าบ้านนะ ผมจะบอกให้ว่าตอนนี้เราถ่ายงานกันแค่หน้าบ้านครึ่งชั่วโมงนี่ผิวพรรณเนี่ยคล้ำขึ้นจริงๆนะ